สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World 1ช่องที่รวบรวมข้อมูลรีวิวและเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์เนเก็ตที่ทรงพลังที่สุดในปี 2025 ที่หลายคนยกให้ว่าเป็นเจ้าแห่งพละกำลังบนท้องถนน ซึ่งนอกจากจะมาพร้อมแรงม้าอันมหาศาลแล้ว ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่ดุดันโดดเด่นเหนือใคร และแน่นอนครับเราจะพาไปดูรายละเอียดทุกจุดพร้อมบอกราคาแบบจัดเต็มกันเลย สำหรับรถที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ 2025 Ducati Streetfighter V4 SP2 ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นรถเนเก็ตที่แรงที่สุดในโลกณเวลานี้มาพร้อมเครื่องยนต์ V4 ที่ได้รับการถ่ายทอด DNA ตรงจากสนามแข่ง MotoGP เลยทีเดียว เจ้า Streetfighter V4 SP2 รุ่นปี 2025 นั้นพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของรถแข่งระดับโลกอย่าง Panigale V4 โดยการถอดแฟริงออกให้เห็นเครื่องยนต์และโครงสร้างที่ดิบเถื่อน และเพิ่มการควบคุมในแบบ Naked Bike ให้ขี่ง่ายขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งสมรรถนะอันเร้าใจ เครื่องยนต์ที่ใช้ในรุ่นนี้คือ Desmosedici Stradale V4 ความจุ 1,103 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังสูงสุด 208 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 123 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาทีบอกเลยครับว่าแรงสุดใจขี่แล้วต้องจับแน่นๆกันเลย และในรุ่น SP2 ยังมีการลดน้ำหนักด้วยการใช้ล้อคาร์บอนไฟเบอร์มาเคซินีซึ่งเบากว่ารุ่นธรรมดาถึง 1.4 กิโลกรัม ส่งผลให้รถคล่องตัวขึ้นมาก และยังติดตั้งคลัตช์แห้ง STM Evo SBK ซึ่งให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์และสามารถรองรับการใช้งานหนักในสนามแข่งได้ดีเยี่ยม ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็เรียกได้ว่าอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีระดับท็อป ไม่ว่าจะเป็นระบบ Cornering ABS Traction Control Wheelie Control Engine Brake Control Slide Control และระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวเร็วแรงแบบไม่ลื่นไถล นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมโช้คไฟฟ้า Öhlins Smart EC 2.0 ซึ่งสามารถปรับค่าต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ผ่านจอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้วที่ให้สีสันสดใสชัดเจน ดีไซน์ของรถก็ถือว่าดุดันสมชื่อ Street Fighter อย่างแท้จริงด้วยไฟหน้าแบบ V-shape ที่ได้แรงบันดาลใจจากโจ๊กเกอร์ตัวร้ายในภาพยนตร์ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ เสริมด้วยแฟริงข้างที่ออกแบบให้ระบายอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับวิงเล็ตแบบคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยเพิ่มแรงกดให้ล้อหน้าขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง เบรกหน้าของรถรุ่นนี้ใช้ Brembo Stylema R Caliper คู่พร้อมจานเบรกขนาด 330 มิลลิเมตร ส่วนเบรกหลังก็เป็น Brembo เช่นกันซึ่งให้การหยุดที่มั่นใจแม้ขับที่ความเร็วระดับ 200 กิโลเมตร ชั่วโมง ขึ้นไปและด้วยระบบเบรกระดับสนามแข่งบวกกับ ABS แบบ Cornering ทำให้การเบรกในโค้งเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย ถังน้ำมันของ Streetfighter V4 SP2 มีความจุ 16 ลิตร และตัวเฟรมเป็นแบบ front frame ที่ใช้เครื่องยนต์เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้าง ส่งผลให้น้ำหนักรวมของรถอยู่ที่ประมาณ 196 กิโลกรัมเท่านั้นเบากว่ารถที่แรงระดับเดียวกันหลายรุ่น ทำให้ตอบสนองไวควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ในเมืองหรือถนนแคบๆ อีกจุดที่ต้องพูดถึงก็คือเสียงเครื่องยนต์ V4 ที่ไม่เหมือนใครเสียงห้าวทุ้มลึกและดุดันสร้างความเร้าใจให้กับผู้ขับขี่และผู้คนรอบข้างอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่แฟนดูคาติทั่วโลกรักมากที่สุด ในด้านความสะดวกสบายก็ไม่น้อยหน้า เบาะนั่งถูกออกแบบมาให้มีความกระชับแต่ไม่แข็งเกินไป พร้อมกับตำแหน่งแฮนด์ที่ยกสูงขึ้นเล็กน้อยจาก Panigale V4 ทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น หรือถ้าจะเอาไปขี่ทางไกลก็ไม่เมื่อยล้าง่ายอย่างที่คิด ดูคาติยังใส่ระบบ Ducati Quick Shift DQS แบบ 2 ทางที่ช่วยให้สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นลงได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขี่แบบสปอร์ตหรือในสนามแข่ง สำหรับราคาจำหน่ายในปี 2025 นั้น Ducati Streetfighter V4 SP2 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งอาจแตกต่างกันเล็กน้อยตามภาษีนำเข้าและค่าธรรมเนียมต่างๆ แต่เมื่อเทียบกับสเปคและสมรรถนะที่ได้ ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับรถในระดับซูเปอร์เนเก็ตอย่างแท้จริง นอกจากนี้ดูคาติยังมีของแต่งแท้จากโรงงานให้เลือกอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสีย Akrapovic ชุดคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันหรือแม้แต่เซตติดตั้งระบบ GPS และกล้องหน้าหลังสำหรับผู้ที่ต้องการความครบครันในการใช้งานจริง ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ตและต้องการรถที่แรงที่สุดในคลาสเนเก็ตบอกเลยว่า Streetfighter V4 SP2 คือตัวเลือกอันดับหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดเพราะมันไม่ใช่แค่แรงแต่ยังหล่อล้ำและควบคุมได้ดีในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือบนสนามแข่ง สรุปแล้ว Ducati Streetfighter V4 SP2 ปี 2025 คันนี้เป็นรถเนเก็ตที่ไม่เพียงแต่มีแรงม้าและสมรรถนะสูงสุดในตลาด แต่ยังอัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ความสนุกในการขับขี่และยังมาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร จึงไม่แปลกเลยที่หลายคนยกให้เป็นราชันของรถเนเก็ตแห่งปีนี้ ถ้าคุณเป็นสายความแรงที่มาพร้อมเทคโนโลยีระดับแนวหน้า อย่าลังเลครับเพราะ Streetfighter V4 SP2 คือคำตอบของคุณอย่างแท้จริง และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike World 1ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รถแต่งรถหายากและข้อมูลน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ